คนเราแบบฟังความข้างเดียวอะครับ แล้วก็ไม่ไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของอีกฝั่งหนึ่ง
แม้ว่าในระบอบประชาธิปไตย จะบอกว่าให้ยึดถือเสียงข้างมาก เพื่อเป็นหลักในการตัดสินเรื่องของความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน แต่แท้จริงแล้ว ในระบอบประชาธิปไตย เรากลับไม่สามารถที่จะมองข้ามเสียงข้างน้อยได้เลย เพราะเสียงเหล่านั้นสามารถเป็นตัวสะท้อนถึงความคิดเห็นของคนในสังคมได้เป็นอย่างดี จึงเป็นที่มาของความหมายที่กินใจว่า ประชาธิปไตย คือการยึดถือเสียงข้างมาก โดยไม่ข่มเหงเสียงข้างน้อย
ถ้าเป็นหลักประชาธิปไตยก็คือเราก็ต้องยึดถือตามหลักเสียงข้างมากอ่ะ ใครที่ได้รับคะแนนโหวตมากกว่า คนนั้นก็ย่อมมีสิทธิ์มีเสียงในการที่จะนำนโยบายของตัวเองมาใช้ หรือย่อมมีสิทธิ์มีเสียงในการเข้าไปบริหารงานตามหลักของประชาธิปไตยเนี่ย นะครับทุกคนเนี่ยมีโอกาสเท่าเทียมแม้กระทั่งเป็นเพียงแค่คนคนเดียวก็ตามแต่ถ้าเกิดมันเป็นความคิดเห็นที่บริสุทธิ์มาจากใจของเขาจริงๆโดยไม่มีอะไรแอบแฝงเลยเนี่ยถึงแม้จะเป็นเสียงข้างน้อยแต่ก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญ
เรื่องของการปลูกฝังต้องสร้างแต่เด็กเลยค่ะ พอวันหนึ่งเขาโตขึ้นมาเขาจะรู้สึกว่าตรงนี้มีคุณค่าของเขา เพราะฉะนั้นคุณค่าของเขาที่มีอยู่เนี่ยจะถูกซื้อได้ยาก เขาจะไม่ขายให้ใคร เพราะเขารู้ว่ามันมีค่า ตรงนี้ต้องปลูกฝัง พี่คิดว่ายังไงถึงแม้ว่าประชาธิปไตยคือเสียงส่วนใหญ่ ก็ยังต้องอยู่ในกรอบของความชอบด้วยกฎหมาย แล้วก็เป็นเรื่องที่จะต้องปลูกฝังให้เกิดขึ้นกับตั้งแต่ตัวเล็กๆ
เราก็คงจะได้ทราบกันไปแล้วว่าการยึดถือเสียงข้างมากในระบอบประชาธิปไตยนั้นมีความสำคัญอย่างไร และที่สำคัญที่สุด นั่นคือการเคารพและไม่ข่มเหงเสียงส่วนน้อย